ศาล สานศิลป์ดีใจ ถ่าย MV เพลงใหม่ กะดึกก็เหงา กะเช้าก็โสด นับว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกระหว่าง ศาล สานศิลป์และแกรมมี่โกลด์หลังจากเข้ามาเป็นศิลปินเต็มตัวกับบ้านใหม่ในครั้งนี้ โดยศาล สานศิลป์เตรียมเปิดตัวด้วยเพลงเร็วสนุกสนุกที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามฟังกัน เร็วๆนี้กับเพลง กะดึกก็เหงา กะเช้าก็โสด เพลงที่มีเนื้อหาสะท้อนชีวิตผู้ใช้แรงงานและคนสู้ชีวิตเล่ามุมมองความรักที่ต่อให้งานจะหนักแค่ไหนถ้าได้เจอรอยยิ้มของคนที่เรารัก ช่วงเวลาในการทำงานนั้นก็จะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขทันที ซึ่งในเพลงนี้ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นร็อกอีสานอินดี้สุดเท่แต่เพิ่มความสนุกสนานและยังคงเข้าถึงได้ง่ายตามสไตล์ศาล สานศิลป์ที่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นอีสานไว้อย่างเข้มข้นผสมผสานความสมัยใหม่เอาใจวัยรุ่น ด้วยจังหวะสนุกสนุกให้ได้เซิ้งกันแบบสุดพลัง ไม่ว่าจะฟังในโรงงานที่บ้านหรือที่ไหนๆรับรองว่าม่วนกันได้อย่างเต็มที่แน่นอน ฝากติดตามฟังเพลงเต็มพร้อมเข้าไปชม MV กะดึกก็เหงา กะเช้าก็โสด ได้ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกาทางช่อง YouTube Grammy Gold Official และในทุกช่องทางการรับฟังเพลง ศาล สานศิลป์เล่าว่า เนื้อหาคร่าวๆของเพลง กะดึกก็เหงา กะเช้าก็โสด เป็นเรื่องราวชีวิตของหนุ่มสาวโรงงาน วัยทำงานที่ขยันสู้งานที่เข้าทำงานกะเช้าหรือกะดึก ก็ยังไม่มีใครแต่ตอนนี้อยากมีคนควงแขน อยากมีแฟนเหมือนคนอื่นแล้วจะต้องทำยังไงดี เป็นเพลงน่ารักๆใช้ร้องจีบสาวได้นะครับ ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ทีมงานไป ถ่ายทำที่โรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งผมเองก็ดีใจมากครับ นึกถึงตัวเองสมัยทำงานในโรงงาน ได้เห็นการทำงานในส่วนต่างๆ ภาพบรรยากาศเก่าๆ ก็ผุดขึ้นมาคิดถึงเลยครับ อยากให้ทุกคนได้ชม MV เพลงนี้จริงๆครับ เพลงสนุกที่อาจจะตรงกับชีวิตของคนทำงานกะเช้ากะดึก แล้วมาชมไปพร้อมๆกันม่วนแน่นอนครับ